สนามบินแตกแน่ พระเอกดาวรุ่งบินลัดฟ้ามาไทยในรอบหลายปี เรียกได้ว่ามาแรงมากๆสำหรับดีแลนหวัง ดีแลนแวง หรือหวังเฮอร์ตี้ นักแสดงหนุ่มดาวรุ่งจากแดนมังกรที่โด่งดังจากบท เต้าหมิงซื่อ ในซีรีส์จีนเรื่องมิตอการ์เด้น รักใสใสหัวใจสี่ดวงเวอร์ชั่นจีน ปัจจุบันก็กลายเป็นอีกหนึ่งนักแสดงแถวหน้าของวงการที่ไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก และมีผลงานให้ได้ติดตามกันไม่ขาด ล่าสุดทำเอาแฟนๆชาวไทยแตกตื่นฮือฮาไม่น้อย หลังมีรายงานว่าหวังเฮ่อตี้เตรียมเดินทางมาประเทศไทยในวันที่ เก้า มิถุนายน เพื่ออัดรายการวาไรตี้ Keep Running เบนเปาบ้าตอนใหม่ที่ประเทศไทย งานนี้หากมีความคืบหน้าใดๆ ทีมงานไม่พลาดที่จะอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ